บักขี้ดื้อหลวงเอ้ย
แหม ใจเฮ็ดหีเพิ่นเอ้ย บ่เอาเด้อ บ่ บ่ เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นดอก บ่
ลิง ลิงมานี่แล้ว ลิง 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 บ่แม่นซู เอา เอา ไผเป็นตัวผู้ ไผเป็นตัวผู้ เอว เอวมา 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 เอวมา
คนขายบอกว่าได้ไปไม่ผิดหวัง ไอ้ตัวนี้แหละดุ โหด ขย้ำแขน กัดจมเขี้ยวแน่นอน โจรไม่กล้าขึ้นบ้าน
มันตัวน้อยกว่าหมาตัวเมียทั่วไป
ตัวเมียตัวน้อย เป็นของพี่เถอะน้อง เอ้า
แม่นติ
แม่น แม่น แม่นบ่ แม่นบ่
แม่นตัวเบียอ้ายมันหักอยู่
สังคมรังเกียจหนูติลูก
เอาหีไปเดาหัวเขา
बेटी है मेरी मल्लिका, टुकड़ा है मेरे दिल का, खुशियों की महकी सी है ये फुलवारी, ये चांद है ज़मीं का।